สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin อีกแล้วฮะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่เรียกใหม่ป่ะจริงๆมันไม่ใหม่นะ มันก็อันเดิมอะ ตัว Sky City นะครับ อีเวนต์หมดวันไหนวันที่ 11 เดือน 9 เฮ้ย อีก 10 วันก็หมดแล้วงั้นรีบหมดไปเลย <laughs> รีบหมดไปเลย นะฮะ มันก็จะเป็นการเหมือน แล้วคนเราเคยเล่นแล้วนะ เป็นการขุดสมบัตินะคะ แล้วก็จะแจกของตามชั้นนะฮะที่ เช็คอินแล้วกันคือทุก 10 ชั้นเนี่ยมีการเช็คอินรับของนะครับ แล้วก็ระหว่างชั้นเนี่ยมีการของให้เลือกนะฮะ ซึ่งของเลือกแต่ละชั้นเนี่ยก็ มันจะปลดล็อกไปตามลำดับนะ ก็คือถ้าเกิดตอนนี้ผมอยู่ชั้น1เห็นไหมผมก็จะได้แค่แบบเนี้ย อันนี้มันเป็นแบบ ตัวกันแตกนะฮะ แล้วก็ได้ อันนี้สุ่มเฟืองแดงนะครับ แล้วก็มีมะละกอฮะ แล้วก็มีเงินอีก2ล้านเซนอีเดนคอยไม่เซนนี่อีเดนคอยครับ ก็ ใกล้เคียงเดิมแต่เพิ่มเฟืองแดงมาผมว่า ถ้าถามในอันเนี้ยผมมองว่า 2อันแรกอะดีนะ แต่ถ้าเกิดตีบวกแห้งๆมันก็เหงาเหมือนกันนะผมว่าก็ ถ้าเกิดอยากได้เฟืองก็อันนี้ฮะ อยากได้สัตว์อัพพลังก็อันนี้ฮะ อยากได้เงินก็อันนี้ <laughs> สุดท้ายแม่งดีหมดเอาอะไรวะเนี่ย ทุกคนก็ลองเลือกดูแล้วกันฮะ แล้วก็ต่อมาในการขุดนะทุกคนนะ เราต้องใช้เจ้าพลั่วนี้นะครับ เจ้าพลั่วนะฮะ ซึ่งถามว่าได้ยังไงได้บ้างใช่ไหมหนึ่งคือ ได้ทุกวันวันละ2อันจากการทำ Daily Quest นะครับ ก็คือที่ทุกท่านเก็บ100เรียกว่า100แต้มไปเลยเรียกร้อยแต้มแล้วกัน100แต้มครับ ก็คือจะได้แจกมาวันละ2อันนะถ้าเกิดว่าเราได้อีก กี่วัน10วันได้ประมาณ20อันนะ20อัน แล้วก็เราก็ไปซื้อเพิ่มอะซื้อเพิ่มโดยมันก็มีขายหลากหลายมากมายฮะหนึ่งก็คือการใช้เพชรซื้อนะครับเพชรซื้อก็80อันจะหนักที่ 4,000 เพชร หนักไม่หนักว่ะหนัก <laughs> หนักทุกคนคือผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะ ได้ประมาณสักชั้น10แบบได้จะได้อยู่นะฮะแต่ว่าชั้น11น่าจะไม่ไหวนะฮะแล้วก็ต้องมาซื้อต่อที่ลดราคา 50% ที่ มาสัก30อันเหรอ750แมวก็ไม่เยอะครับแต่พออ้าว <laughs> ขอคัดเวลาแป๊บนึงโทษทีอะ
1 hour later.
โอเคเราทุกคนมาต่อก็คืออันนี้ประมาณ750แมวนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเราต้องจัด50แมวเลยซึ่งราคาค่อนข้างหนัก หน่วงอยู่ประมาณนึงนะฮะก็ลองดูแล้วกันผมเชื่อเพชร 4,000 เนี้ยคงพาเราไปถึงชั้น10นะครับซึ่งจะได้ตั๋วสุ่มสัตว์10ใบถ้าใจผิดนะ10ใบนะ10ใบหรือ5วะไม่แน่ใจครับน่า10หรือ5นี่แหละนะฮะก็ลองดูฮะแล้วก็ เราก็เหมือนเดิมครับมันจะมีพวกเนี่ยปะพวกแบบ ของเพิ่มเติมฮะนี่ก็คือแบบสีทองขุดทั้งหมดนะครับมีลดราคา 50% ในการขุดนะครับแล้วก็ระเบิดตุ้มตามอะ3-9ช่องครับแล้วก็ระเบิดแนวนอนแนวดิ่งแนวทะแยงอันนี้ก็ส่องกล้องส่องนะว่าเป็นอะไรนะฮะ เนอะมากมายแล้วก็เดี๋ยวดูของรางวัลแล้วกันอันนี้รู้สึกว่าเป็น super rare card rare card 10ใบนะครับ10ใบในชั้น20นะครับแล้วก็ชั้น30ทุกคนจะได้เป็นเลือกนะครับอันนี้เป็นเลือกนะทุกคนเลือกสัตว์แดงได้เลยนะฮะหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็จะเป็นต่อมาเป็นตัวของ แก้มแบบสติกเกอร์แมววะสติกเกอร์แมวประมาณเนี้ยแมวป่าแล้วก็ ถ้าแต่ถามว่าดีไหมอ่ะดูกัน PD 16 MDF 12 Strength 5 AG 2 ถ้า damage ต่อประเภทสัตว์ 8% เฮ้ยเยอะนะเนี่ย เป็นของตีประเภทสัตว์นะครับเมื่อโจมตี เมื่อ attack แล้วเนี่ยมีกับ 10% ที่จะทำให้ตัวเองมี attack โอเคบวก attack อีก 5% ต่อเนื่อง10วิ cooldown 15วิ ก็ ผมว่าสาย P damage อ่ะก็ดีนะก็ดีนะ อ่ะไปต่อ ชั้น50ได้เหมือนเดิมครับได้เป็นเลือกสัตว์แดงนะฮะไปต่อชั้น60นะครับเฮ้ยกล่องเริ่มสวยว่ะ เฮ้ยเหมียวเหมียววูฟ เหมียวฮูดน่ารักว่ะจริงอันนี้น่ารักจริง อันนี้เดี๋ยว stat เดี๋ยวค่อยดูน่ารักจริง <laughs> อ่ะดู stat ก่อนเอามัวหมดแล้วเอา ดู stat ก่อนนะครับก็คือ P def 16 P damage 3.5 damage 3.5% นะครับ global cooldown อีกลบ 3% ถ้า damage ต่อ demi อีก4แล้วก็จะได้ damage ลงอีก5ถ้า damage ต่อสัตว์อีก8ตื่นเต้นอะไรวะ แล้วก็เอาแต่อีก2ครับแล้วก็ในขณะที่ปล่อย skill เนี่ยมีโอกาส 5% ที่จะทำให้ base stat ก็คือแบบโอ้โห status เนี่ยพวก stat เราอะเพิ่มอีก5เฮ้ยนี่มันบ้าบอคอแตกไปแล้วหมวกนี้หมวกอะไรวะเนี่ย OP ไป โอ้ <laughs> โหแต่มันอยู่ชั้น60เลยทุกคนโอ้ขุดกันแบบ มือหงิกอะจริงมือหงิก อ่ะชั้น70ต่อเป็น โอวิอะไรนะ โอลิเวียนเหรอ โอวิชั่น <laughs> อ่านว่าอะไรวะโอวิชั่นนะกันโอวิชั่นแล้วกันครับ ก็คือ จะสร้าง force domain รัศมี8เมตรต่อเนื่อง8วิทุก เฮ้ยศัตรู move speed ลดลง10ลดลงมา80โอ้โหนี่มันแบบ ของวอลเลยนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยมันคือของวอลปะเนี่ย โอ้ ต่อมาเอ้ยอันนี้ดูเหมือนน่ารักว่ะติดตรงไหนติดหลังเหรอ ก็น่ารักดีนะติดหลัง มาไอ้ป๋องแป่งเนี่ยป๋องแป่งอันนี้บวกอะไรครับบวก PDF 16 move speed 3% โก้ดาวลบ4 P damage reduct 3 M reduct 3 ท damage ต่อประเภทสัตว์ประเภทสัตว์หมดเลยนะเนี่ย เป็นเซตของสัตว์เลยอะสัตว์อีก2ครับเมื่อบวก10โอ้โหลด damage ใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับลด damage จากประเภทพวกกับธาตุดินน้ำลมไฟครับอีก 2% ถ้าเกิดบวก12ก็ physical damage โอ้โหนี่มันสายแบบป้องกันเลยบวก15ลดอีก2ทุกคน โหเอาจริงอันนี้แบบสายอื่นต้องมีจริงก็แอบพระต้องมีนะเอาจริงผมพูดจริงเลยเนี่ยของเนี้ย พระโหดต้องควรมีอ่ะ 1,090เหมือนเดิมครับรูนแดงเหมือนเดิมครับต่อมาสุดท้ายเป็นซูพีเหมียวเฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ย มันต้องเท่แน่เลยดูดิแล้วมันมือแบบ โคตรเฟี้ยว ถ้าเดินก็เฟี้ยวเงาะ ดูดิเฟี้ยวเงาะ มาดู stat กันดีกว่า ตัวของ Supreme เหมียวนะฮะก็คือ P damage 3.5 damage 3.5 นะครับ Ignore P def 4 M น้อย M 4โห Max IP 5 M Max IP 5 damage ต่อสัตว์2 damage ลดลง 3 ได้รับ damage จากสัตว์ลดลง 5% all stat อีก 3 เมื่อเกิด damage ทำให้ตนมี move speed เพิ่มขึ้นอีก 4% global cooldown 5 -5 อีกเหรอ Ignore Physical Defense ตีเจาะเกราะอีก 5 Ignore Damage อีก Magic อีก 5 ต่อเนื่อง 7 วิ cooldown 12 โอ้โห ยิ่งโดนตียิ่งเก่งเงี้ยเหรอจริงเหรอโดนตีแล้วแบบไปตีเขาแล้วเขาสวนมาตายเงี้ยเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกินไป เกินไปมาก เกินไปมาก จริงเกินไปมาก <laughs> โอ้อะมาดูทุกคนดูต่อก็คือ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยคืออย่าลืมกดรับตัวของ Blessing Reward อันนี้ด้วยนะฮะก็คือจะเป็นการสะสมทุกครบทุก 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งบอกกันเลยว่าถ้าเกิดเต็มแล้วเนี่ยไม่ได้ทุกคนไม่ได้นึกออกปะไม่ได้นะครับ ต้องมากดตอนมันก่อนเต็ม 24 นะฮะแล้วก็มากดไลค์นะฮะกดไลค์คนที่แบบผ่านชั้นอันนี้คือเรียกว่าไปแล้ว <laughs> เปิดเซิร์ฟมาปุ๊บเต็มเลยฮะเรียบร้อยฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราปลดล็อกตามชั้นเนี่ย ทุกคนจะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นเห็นปะคืออาจจะได้แบบ ตัวของอันเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับตัวของพวกนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะอย่าลืมอย่ามากดรับกันละกันนะกลุ่มของ Sky City นะวันนี้ก็คงประมาณนี้ Sky City คือเรียกว่าแน่นมาก เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันต่อเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมายฮะแล้วก็โอดินครับอันนี้ฮะเรียกว่า <laughs> อย่าลืมพนันกันนะโอดินครับพนันเรียกพนันได้ป่าวะเราพูดอย่างนี้ได้ป่ะพนันได้ป่ะ มันเป็นการเดิมพันละกันเดิมพันละกันฮะก็คือแบบ เนี่ย ผมไม่ได้ไปเล่นนะฮะก็เลยแบบมานั่งนั่ง donate เอ้ยนั่ง bid อยู่เนี่ย ก็คือเราต้องเอาพวกเหรียญมาแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้นะฮะแล้วก็มีรางวัลแข่งขันเนี่ยพวกแบบเนี่ย daily ทุกคนอย่าลืมมารับนะครับแล้วก็ event quest พวกเนี้ยอย่าลืมมารับนะฮะแจกเพชรเยอะมาก เยอะมากแล้วก็มีทายผลการแข่งขันกันด้วยครับว่าใครจะชนะนู่นนี่วะ <laughs> ผมก็เรียกว่าแทงไปแล้วหลายอันนะครับก็อย่าลืมมา donate กันนะมีสี่ division นะครับให้เราเลือกสรรนะ สู้ๆทุกคนนะขอให้ทุกคนร่ำรวยกับกิจกรรมนี้นะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมหน่อยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์ก็ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายทุกคนนะ